อ้าวอีกรอบนะครับ สวัสดีนะครับ ลูกค้าใน TikTok นะครับ แล้วก็ลูกค้าใน Facebook นะครับ ช่างน่านมาอีกแล้วนะครับจะมาให้ความรู้นะครับพรบทำทุกปีได้อะไรนะครับ แล้วก็ ตัวประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ได้อะไรนะครับ เวลาใครมีหรือว่าใครทำเอาไว้นะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับช่างน่านมาขอทำความเข้าใจกับลูกค้าทุกคนครับ เจอมาสดๆใหม่ๆนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับภาษีรถไม่ช่วย ค่ารักษาพยาบาลเราเลยเหรอ ใครเข้าใจว่าภาษีรถคืออันไหนครับพรบคืออันไหนใครเข้าใจบ้างครับผมจะมาให้ความรู้นะครับการที่รถใน1ปีนะครับรถ1คันนะครับ1นะครับจะต้องตรวจสภาพรถนะครับ2จะต้องทำพรบนะครับเราต้องทำ2อย่างนี้นะครับตรวจสภาพทำพรบนะครับเราถึงจะไปต่อภาษีรถได้นะครับตรวจสภาพก็คือมาตรวจที่ตลอนี่แหละครับตรวจปกติเลยช่างจะตรวจให้นะครับก็จะมีใบรับรองการตรวจสภาพออกมาให้กับลูกค้าทุกคนนะครับพรบเป็นประกันแบบนี้นะครับชนิดหนึ่งนะครับเป็นกระดาษ A4 นะครับพรบเป็นกระดาษ A4 นะครับซึ่งเป็นกรมธรรม์ชนิดหนึ่งประกันชนิดหนึ่งนะครับอันนี้เรียกว่าพรบนะครับลูกค้าทุกคนใครที่เข้ามานะครับเวลาไปพูดกับคนอื่นเราจะได้รู้นะครับว่าพรบคือไหนภาษีคือไหนนะครับพรบเป็นแบบนี้นะครับเราจะต้องใน1ปีนะครับรถจะต้องตรวจสภาพรถนะครับต้องทำพรบนะครับ1ตรวจสภาพที่ตลอ2ทำพรบแบบนี้ สุดท้ายไปต่อภาษีก็จะได้ใบแบบนี้มานะครับ ภาษีเป็นป้ายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับพรบเป็น กระดาษ A4 นะครับเป็นตารางกรมธรรม์ชนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าผมครับ ช่วงเมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ครับโทรมานะครับ มาหาผมบอกว่า ภาษีที่ทำทุก ภาษีอันนี้ครับป้ายอันนี้ครับมันไม่ช่วยค่ารักษาเลยเหรออันนี้เขาไม่ใช่ค่ารักษากับเราอันนี้เป็นภาษีรถนะครับเอาไว้แปะหน้ารถนะครับกันเจ้าหน้าที่ตำรวจจับเรานะครับกรณีรถชนกันแล้วไปอยู่โรงพยาบาลนะครับท่านจะต้องใช้ตัวไหนใช้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าพรบนะครับพรบ เราทำไปทุกปีนะครับรถทุกคันทำทุกปีนะครับ มันได้อะไรครับใครที่รู้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดได้เลยนะครับพรบ เราทำไปทุกปีนะครับทำไมต้องทำครับกฎหมายบ้านเราบังคับให้จะต้องทำพรบทุกครั้งก่อนยื่นต่อภาษีนะครับถามว่าพรบทำไปทุกปีมันได้อะไรครับพรบ 1ครับช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับตัวเองนะครับวงเงินไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ2นะครับกรณีปลงศพให้กับเรา 35,000 นะครับหลักๆแล้วพรบรถทุกคันมันจะให้1ค่ารักษาเวลารถชนกันนะครับเวลาพรบ เวลารถชนกัน1ให้ค่ารักษาพยาบาลให้กับตัวเองวงเงินไม่เกิน 30,000 บาทเกินนั้นเราต้องจ่ายเองกรณีที่2รถชนกันเกิดเสียชีวิตพรบจ่ายให้ 35,000 เรียกว่าค่าโลงศพให้กับทุกคนพรบรถทุกคันมีหลักๆแล้วเบื้องต้นเลยพรบก็จะจ่ายให้เลยนะครับ ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกพรบจ่ายให้ภายใน7วันพรบรถทุกคันจ่ายให้กับของใครของมันตัวใครรถคันไหนคันนั้นนะครับจ่ายให้แน่ๆจ่ายให้ทุกคันนะครับแต่ว่า ฟังให้ดีๆนะครับขอย้ำว่าฟังให้ดีนะครับแต่ว่าพรบ จะจ่ายให้กรณีที่ เสียชีวิตแล้วก็ค่ารักษาเยอะกว่านี้นะครับค่ารักษาเยอะกว่า 30,000 เป็น 80,000 บาทกรณีเสียชีวิตจาก 35,000 เป็น 500,000 บาทมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับเงื่อนไขนั้นคืออะไรเงื่อนไขนั้นมีเงื่อนไขเดียวนะครับที่จะได้เงินเยอะนะครับใครที่อยากได้เงินเยอะนะครับมีอยู่เงื่อนไขเดียวนะครับก็คือเราต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นฝ่ายถูกเสมอผมจะยกตัวอย่างสัก 3-4 ตัวอย่างให้ฟังนะครับกรณีเราขับรถแล้วไปชนกับต้นไม้ ไปชนเสาไฟ ไปชนบ้านเราบาดเจ็บเบิกได้แค่ 30,000 ถ้าเกิดตายล่ะได้แค่ 35,000 อันนี้กรณีที่เราไปชนต้นไม้ชนบ้านชนรั้วเราประมาทเองเราผิดเอง เราไม่ได้เป็นฝ่ายถูกเราจะได้เบื้องต้นเท่านั้นค่ารักษา 30,000 เสียชีวิตได้ 35,000 เพียงเท่านี้แต่ กรณี รถชนกันแล้วรถสองคันนี้ชนกันแล้วสมมุติว่าอันนี้เป็นรถเราเราชนกันเราเจ้าที่ตำรวจต้องย้ำว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่าเราเป็นฝ่ายถูกเราบาดเจ็บไปรักษาตัว ได้ 80,000 นะครับเราเป็นฝ่ายถูกเสียชีวิตเราได้จากพรบ 500,000 บาทนะครับทุกคนเข้าใจกันไหมครับผมจะพูดทุกอาทิตย์นะครับให้ทุกคนได้เข้าใจเอาไว้นะครับว่าพรบมันช่วยอะไรเราบ้างนะครับ อันนี้คือพรบนะครับเวลารถชนกันดูให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดูว่าใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายที่ถูกได้เงินเยอะเสมอจากพรบใครที่เป็นฝ่ายผิดได้ตังค์น้อยฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าผมจริงๆผมเคยพูดไปแล้วนะครับลูกค้าผมเองนะครับเอารถไปชนมา แล้วไปโรงพยาบาลป่าซางเนี่ยครับแล้วก็เอารถมาต่อภาษีที่ผมมาคุยให้ผมฟังนะครับคือรถพรบหมดภาษีหมดแล้วไปเกิดอุบัติเหตุรักษาตัวเองหมดไป 6,000 เขาบอกว่าทำไมใช้30 บาทไม่ได้ย้ำตรงนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่พรบภาษีขาด แล้วไปเกิดอุบัติเหตุเราจะใช้30 บาทไม่ได้ ใช้ประกันสังคมไม่ได้ใช้ประกันภัยตัวอื่นๆไม่ได้นะครับนอกเสียจากเราจะรักษาตัวเองครบ 30,000 บาทแรกนะครับบาทต่อไปถึงจะใช้30 บาทได้ใช้ประกันสังคมได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าทุกคนนะครับผมแนะนำนะครับ ให้มาต่อพรบต่อภาษีกันเถอะครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าหลายๆคนนะครับที่มาต่อต้องย้ำว่าลูกค้าหลายคนที่มาต่อภาษีนะครับส่วนใหญ่หมดไปแล้วเราค่อยมาต่อนะครับอย่าปล่อยให้หมดนะครับพรบภาษีนะครับเราสามารถต่อพรบภาษี ล่วงหน้าได้3 เดือนนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องรอให้มันหมดครับแล้วมีลูกค้าบางคนนะครับพอไอ้พรบภาษีหมดวันนี้อยากจะทำวันนี้แล้วก็ได้วันนี้ไปเลยไม่ทันครับตลอก็ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะไปเสียภาษีกับท่านไม่ใช่ว่าท่านพรบภาษีหมดวันนี้จะต่อวันนี้อยากจะได้วันนี้ไปเลยขอประทานอภัยด้วยนะครับมันไม่ได้จริงๆนะครับต้องอีก2 วันถึงจะได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้คือพรบครับเราแนะนำอีกเคสหนึ่งครับ ลูกค้าของผมนะครับทำพรบต่อภาษีกับลูกนะครับแล้วก็ลืมนะครับเป็นรถลูกซื้อรถให้ลูกนะครับแล้วลืมมาต่อพรบภาษีลูกเอารถไปเกิดเหตุนะครับลูกค้าโทรมาหาผมนะครับว่าให้ออกพรบย้อนหลังให้หน่อยซึ่งออกย้อนหลังไม่ได้ครับระบบประกันภัยเขาทำป้องกันไว้แล้วนะครับทำพรบที่ไหนในคอมพิวเตอร์นะครับ ทำประกันภัย ไม่ใช่ว่ามาเขียนเอานะครับเดี๋ยวนี้เป็นระบบออนไลน์กันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบพรบระบบการตรวจสภาพรถระบบภาษีเป็นระบบออนไลน์นะครับรู้กันทั่วประเทศนะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับสำหรับอย่างเราไม่มีสิทธิ์ไปรู้ข้อมูล ของคนอื่นนะครับต้องบอกว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าทุกคนครับควรที่จะทำพรบต่อภาษีก่อนที่จะเดินทางนะครับรถแต่ละคันนะครับควรที่จะมีสำเนาทะเบียนรถไว้ที่รถ1ใบนะครับย้ำอีกครั้งนะครับรถทุกคันควรที่จะต้องมีสำเนาทะเบียนรถไว้ที่รถ1ใบครับเวลามาต่อพรบภาษีจะได้ใช้สำเนาทะเบียนรถต่อ เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจขอดูก็จะได้มีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าทุกคนนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไม่เล่าแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปเล่าตอนท้ายแล้วกันนะครับแต่ผมต่อไปผมจะพูดเรื่องประกันภัยชั้น1 2 3นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เขาคุ้มครองรถตัวเองแล้วก็คนในรถตัวเองเกือบจะทุกกรณีนะครับไม่ว่าเราไปชนต้นไม้ชนหมาชนบ้านชนรั้วชนเสาไฟนะครับ ประกันภัยซ่อมรถให้เรา แล้วก็ทรัพย์สินคู่กรณีให้เกือบจะทั้งหมดนะครับบางกรณีประกันวันนี้เพิ่งได้ความรู้ใหม่มานะครับเรื่องประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับกรณีที่เราเมาแล้วขับ <coughs> ไปชนกับรถคันอื่นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งไปถามเจ้าที่ของประกันมานะครับใครที่มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วเมา ขับรถไปชนรถคันอื่นนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งของเราเองมีหน้าที่ไปซ่อมให้กับคู่กรณีนะครับ แล้วประกันภัยของเราเองเนี่ยเขาจะมาเรียกร้องกับ เราเองนะกับคนที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องประกันภัยชั้นหนึ่ง กรณีเมาแล้วห้ามขับนะครับ ไม่ต้องขับจะดีที่สุดนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งเราไปชนอะไรประกันภัยซ่อมเกือบจะทุกกรณีซ่อมทั้งเราทั้งเขาเกือบทุกกรณีนะครับ ยกเว้นเมา เราเมาจบข่าวเลยครับไม่มีใบขับขี่ประกันภัยไม่ซ่อมรถตัวเองแต่ของคู่กรณียังซ่อมอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องประกันภัยชั้นหนึ่งครับต่อไปนะครับประกันภัยชั้น2บวก3บวกนะครับประกันภัย2บวก3บวกความคุ้มครองเหมือนกันนะครับแต่ผมจะพูดนะครับเดี๋ยวอะไรมันต่างกันเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนะครับประกันภัย2บวก3บวกเวลาเรา ใครที่มีประกันภัย2บวก3บวกนะครับเวลาเราขับรถไปชนคันอื่นประกันภัยจะซ่อมทั้งเขาทั้งเราตามวงเงินที่ทุนประกันที่เราซื้อไว้ที่เราตกลงกันไว้เวลาเราขับรถไปชนคนอื่น ประกันภัยฝั่งเราซ่อมเขาไม่เกิน1 ล้านรถเราซ่อมตามทุนประกันที่เราคุยกันไว้อย่างยกตัวอย่างประกันภัยตัวนี้3ถ้าใครมี3บวก 5,700 ซ่อมรถเราไม่เกิน 50,000 699 ประกันภัยชั้น3บวก 6,999 บาทซ่อมรถตัวเองไม่เกิน 200,000 ฝากไว้ด้วยนะครับ6499 ซ่อมรถตัวเองไม่เกิน 150,000 ซ่อมคู่กรณีไม่เกิน1 ล้านอันนี้คือกรณีรถที่เขาจะซ่อมให้แต่ใครที่มีประกันภัย2บวก3บวกเราขับรถไปชนต้นไม้ชนเสาไฟ ชนบ้านชนรั้ว รถเราจะได้ซ่อมไหมไม่ได้ซ่อมนะครับแต่ทรัพย์สินคนอื่นไม่ว่าจะเป็นรั้วบ้านเป็นเสาไฟเป็นบ้านคนอื่นเขาประกันภัยซ่อมให้ไม่เกิน1 ล้านนะครับเขาเรียกว่าทรัพย์สินคู่กรณีซ่อมให้เลยไม่เกิน1 ล้านแต่รถเราไม่ได้ซ่อมนะครับใครที่มีประกันภัย2บวก3บวกรถเรา จะได้ซ่อมก็ต่อเมื่อรถชนกับรถเท่านั้นรถชนกับรถเท่านั้นย้ำอีกทีประกันภัย2บวก3บวกรถเราจะได้ซ่อมก็ต่อเมื่อรถชนกับรถเท่านั้นฝากลูกค้าของผมที่ทำไปแล้วก็ใครที่ดูอยู่นะครับเป็นความรู้ให้เลยนะครับประกันภัย2บวก3บวกรถเราจะได้ซ่อมก็ต่อเมื่อมีกรณีเดียวนะครับรถชนกับรถเท่านั้นเรามีประกันภัย2บวก3บวกเราไปชนต้นไม้รถเราไม่ได้ซ่อมนะครับต้นไม้เป็นของใครประกันภัยชดใช้ให้นะครับไม่เกิน1 ล้านอันนี้คือประกันภัยชั้น3 2บวก3บวกถามว่า2บวก3บวกมันต่างกันตรงไหน2บวก3บวกมันต่างกันตรงที่2บวกมีสูญหายกับไฟไหม้3บวกไม่มีอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าทุกคนครับแล้วมันมีรายละเอียดที่มันเยอะเยอะกว่านี้ซึ่ง วันหลังผมจะพูดแล้วกันนะครับต่อไปนะครับประกันภัยชั้น3ธรรมดาอยากให้ชักหน้าอยากให้ลูกค้าทุกๆคนที่มีรถทำประกันภัยชั้น3ธรรมดาเอาไว้ประกัน2บวก3บวกมันแพง 5,700 เป็นต้นไปลูกค้าทุกคนที่มาใช้บริการผมอยากให้ลูกค้าทุกคนมีประกันภัยชั้น3ธรรมดาไว้รู้ไหมครับว่าประกันภัยชั้น3ธรรมดาให้อะไรนะครับย้ำผมย้ำนะครับฟังผมดีๆนะครับผมย้ำว่าเวลาเราขับรถไปชนคู่กรณีเราผิดเราขับรถไปชนคนอื่นเขาเรามีประกันภัยชั้น3ธรรมดาประกันภัยชั้น3ธรรมดาจะช่วยซ่อมรถคู่กรณีให้ไม่เกิน1 ล้านย้ำอีกครั้งฟังอีกครั้งครับประกันภัยชั้น3ธรรมดากรณีเราขับรถไปชนคนอื่นเราเป็นฝ่ายผิดประกันภัยชั้น3ธรรมดาจะช่วยซ่อมคู่กรณีให้ไม่เกิน1 ล้านบาทดีกว่าเราไม่มีประกันเลยเราไปชนคนอื่นเขา เราต้องซ่อมคู่กรณีให้ทั้งหมด อันนั้นเป็นเรื่องของเราแล้วนะครับลูกค้าของผมทุกคนนะครับใครที่เป็นลูกค้าของผมนะครับที่เข้าติดตามผมแล้วเข้ามาดูนะครับผมอยากจะเตือนสติลูกค้าทุกคนนะครับรถของเราเองไม่ว่าจะเก่าจะใหม่จะไม่เข้าสวนหรือไม่เข้าสวนก็ตามนะครับมีอย่างน้อยที่สุดประกันภัยชั้น3ธรรมดาเริ่มต้นรถเก๋งเริ่มต้นที่ 1,999 นะครับ กระบะเริ่มต้นที่ 2,599 นะครับแพงที่สุดนะครับรถเก๋ง 2,400 นะครับกระบะ 3,100 บาทนะครับแค่เท่านี้นะครับประกันภัยชั้น 3 ธรรมดาผมอยากจะพูดว่าเราไม่ต้องไปเสียดายตังค์นะครับเราซื้อทิ้งไว้เลยนะครับต่อปีนะซื้อทิ้งซื้อทิ้งซื้อทิ้ง เผื่อว่าเราไปชนคนอื่นเราเป็นฝ่ายผิด ประกันภัยจะช่วยซ่อมคู่กรณีให้นะครับวงเงินไม่เกิน1 ล้านนะครับ ยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับข่าวช่อง 3นะครับออนแนวดีแม็กชนรถหรูนะครับในใจผมคิดนะครับว่ามีประกันไหมแต่ข่าวบอกว่าประกันขาดไม่มีประกันผมนึกในใจว่าถ้ามีประกันภัยชั้น 3 ธรรมดาอย่างน้อยที่สุดประกันภัยก็ยังช่วยซ่อมไอ้รถหรูให้ไม่เกิน1 ล้านบาทเศษมานิดหน่อยแล้วก็จ่ายอีกตัวอย่างนะครับแม่ผมเองนะครับแม่ผมเองไปตัดหน้าไปขายของที่ตลาด ขับรถออกมาไปตัดหน้าคู่กรณีมาชนนะครับต้องบอกว่ารถคู่กรณีเสียไม่เยอะเสียนิดหน่อยนะครับไปซ่อมเสร็จ12,000 บาทรถแม่ผมไม่ได้ซ่อมนะไม่ซ่อมนะมันชนท้ายนะ ไม่ซ่อมเราไม่มีตังค์ก็ไม่ซ่อมแต่รถคู่กรณีจะไม่ซ่อมไม่ได้นะครับผมต้องไปจ่ายตังค์ให้กับแม่นะครับ อันนี้ผมฝากลูกค้าทุกคนไว้เลยนะครับรถทุกคันที่วิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาบนท้องถนนนะครับควรที่จะต้องมีอย่างน้อยที่สุดนะครับประกันภัยชั้น 3 ธรรมดาเพราะอะไรต้องควรมีมันเสี่ยงนะครับรถวิ่งไปวิ่งมาเสี่ยงเสมอนะครับฝากไว้ด้วยนะครับต่อไปครับสงกรานต์ที่ผ่านมาผมไปพบเจออะไรมาบ้างลูกค้ามีอะไรโทรมาผมบ้างผมจะพูดนะครับเล่าเป็นข้อคิดให้กับลูกค้าทุกคนนะครับระหว่างที่ผมไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับเห็นนะครับรถชนกันนะครับอุบัติเหตุรถชนกันนะครับซึ่งขออนุญาตพี่น้องไตนะขออนุญาตครับเป็นรถพี่น้องไตนะครับไปชนกับรถของคนไทยเนี่ยนะครับไปชนกันแล้วพอดีว่าไม่มีประกันนะครับทั้งสองคันเลยครับไม่มีประกันผมยังคิดว่าจะทำยังไงดีเขาจะทำยังไงดีนะผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรครับผมคิดว่าถ้าพี่น้องตายครับมีประกันภัยอย่างน้อยชั้น 3 ธรรมดาอย่างน้อยที่สุดประกันภัยชั้น 3 ธรรมดายังช่วยซ่อมรถเขาให้นะครับ ผมต้องเน้นพี่น้องไตทุกคนนะครับพี่น้องไตทุกคนนะครับใครที่มีรถยนต์นะครับควรที่จะทำอย่างน้อยที่สุดประกันภัยชั้น 3 ธรรมดานะครับเริ่มต้นแค่ 1,900 2,500 แพงสุด 2,400 2,100 นะครับพี่น้องไตทุกคนที่มีรถยนต์ครับควรที่จะทำประกันภัยชั้น 3 ธรรมดาทิ้งเอาไว้นะครับเผื่อว่าเราไปชนรถคนอื่นนะครับประกันของเรา จะช่วยซ่อมคู่กรณีให้ไม่เกิน1 ล้านบาทนะครับขอร้องแล้วก็อ้อนวอนพี่น้องไตทุกคนนะครับใครที่มีประกันใครที่มีรถยนต์นะครับควรที่ทำประกันภัยเอาไว้นะครับฝากพี่น้องไตทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมรับโทรศัพท์ไม่หวั่นไม่ไหวนะครับผมต้องบอกว่าผมหยุดนะครับเป็นวันหยุดของผมนะครับแต่ว่าผมต้องรับโทรศัพท์ลูกค้านะครับเนื่องจากว่าลูกค้าโทรมารถชนกันรถชนโน่นชนนี่ชนนั่นไม่รู้จะทำยังไงนะครับลูกค้าคนไหนที่มีประกันภัยชั้น 1 2 3 ผมก็แนะนำนะครับอยู่ตรงนั้นรอนะครับเดี๋ยวผมประสานงานประกันภัยไปหาท่านที่เกิดเหตุแต่ ลูกค้าท่านไหนที่ ไม่มีประกันภัยชั้น 1 2 3 ผมก็บอกว่าท่านบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าครับถ้าท่านบาดเจ็บไปหาหมอได้เลยเบิกจากพรบได้เลยไม่มีประกันภัย1 2 3 ท่านจะต้องคุยกับเขาเองนะครับว่าใครผิดใครถูกใครจะชดใช้ให้ใครนะครับฝากลูกค้าทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับไลน์นี้นะครับขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับไลน์หน้านะครับผมก็จะมาพูดย้ำทุกอาทิตย์นะครับ ว่าพรบ ได้อะไรครับทำทุกปีประกันภัยชั้น 1 2 3 ได้อะไรนะครับใครที่ทำประกันเอาไว้ฝากด้วยนะครับลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับไลน์นี้นะครับใครที่เป็นลูกค้าของตลอดลูกฟ้านะครับเรามีผักแจกนะครับผักแจกนะครับไม่ใช่ผักเป็นต้นกล้าแจกนะเป็นผักทางเหนือนะผักไผ่สะระแหน่อะไรพวกนี้นะครับตำแยแมวก็มีนะครับผักชีลาวมีนะครับมีหลายๆอย่างให้ลูกค้าได้เลือกนะครับได้เลือกเอาไปปลูกที่บ้านนะครับตลอดลูกฟ้าของเราแจกครับแล้วก็ลูกค้าประกันภัยนะครับใครที่ทำประกันภัยพวกนี้นะครับเรามี ของแถมให้นะครับแล้วก็มีเยอะกว่านั้นให้นะครับแต่ไม่อยากพูดนะครับเดี๋ยวมันจะผิดระเบียบผิดกฎหมายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับขอไว้เพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ